เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆราคาเบาๆนะครับผม คลิปนี้เป็นที่ดินโฉนดนะครับผมที่สวยหนึ่งร้อยเจ็ดไร่นะครับ ไร่ละ สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม และไม่จำเป็นต้องซื้อถึงหนึ่งร้อยเจ็ดไร่ก็ได้นะครับผมเจ้าของแบ่งขายด้วยนะครับผมแบ่งแปลงละสองไร่นะครับผม ฟรีค่าโอนด้วยนะครับ ตัวที่ดินอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมไฟฟ้าเข้าถึงนะครับพิกัดที่ดินอยู่ตำบลหนองราชวัตรนะครับผมอำเภอเมืองหนองยะไซนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆเด้งขึ้นมาครับผม เจ้าของสะดวกพาดูที่จริงได้ตลอดทุกวันนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับผม ตัวที่ดินติดทางสาธารณะนะครับ ปัจจุบันเป็นที่นานะครับผมพันไร่ละ สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเบาๆถูกๆอย่างนี้หายากแล้วนะครับผม อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ยังสามารถมองเห็นหลังคาบ้านเพื่อนบ้านได้เลยนะครับผมไม่ไกลกันนะครับ มีไฟฟ้าเข้าถึงด้วยนะครับผม สวยๆราคาเบาๆนะครับผมสนใจก็ไปนัดชมที่จริงไป จับจองกันได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆได้ขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ